เด็กการสอง มองไกล ใส่ใจ สิ่งแวดล้อม สี่ วิธีง่ายๆ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม กับโรงเรียนวัดค้อพนัน วิธีที่หนึ่ง คัดแยกประเภทขยะ การคัดแยกประเภทขยะ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้ขยะไม่ปนกัน และง่ายต่อการนำไปจัดการอย่างถูกต้อง และรีไซเคิล สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ ด้วยการแยกขยะออกเป็นสี่ประเภท ได้แก่ ขยะเปียก ขยะย่อยสลายไม่ได้ ขยะรีไซเคิล ขยะมีพิษ วิธีที่สอง สั่งอาหารเดลิเวอรี่ให้น้อยลง หนึ่งออเดอร์ของการสั่งอาหาร ประกอบไปด้วยภาชนะมากมาย ทั้งกล่องใส่อาหารพลาสติก ถุงพลาสติก ซองแยกน้ำจิ้ม และช้อนส้อม เราสามารถลดการสั่งอาหารเดลิเวอรี่ได้ ด้วยการทำกับข้าว รับประทานเองที่บ้าน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆ ที่ช่วยลดจำนวนขยะ วิธีที่สาม ลดช้อปปิ้งของที่ไม่จำเป็นผ่านช่องทางออนไลน์ แม้ว่าการช้อปปิ้งออนไลน์ของใช้ต่างๆ อาจเป็นการคลายเครียดและฆ่าเวลาได้ แต่ของเหล่านี้จะถูกขนส่งมาพร้อมกับกล่องบรรจุ และวัสดุกันกระแทกจากพลาสติกในปริมาณมาก รวมทั้งยังเป็นการสร้างขยะที่เป็นมลพิษโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นในช่วงวิกฤตเช่นนี้ ถ้าเราพยายามลดการช้อปปิ้งออนไลน์ สินค้าที่ไม่จำเป็นจะเป็นการลดขยะและประหยัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นอีกด้วย วิธีที่สี่ ลดการใช้พลังงาน การปิดและถอดสวิตช์ไฟ และเครื่องใช้ไฟฟ้าในช่วงเวลาที่ไม่ได้ใช้งาน ตลอดจนไม่เปิดปิดตู้เย็นบ่อยเกินไป รวมถึงการตั้งอุณหภูมิแอร์ให้อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ก็สามารถลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านและที่ทำงานได้ เป็นไงบ้างล่ะทุกคน วิธีดูแลและใส่ใจสิ่งแวดล้อมที่กล่าวมานี้ เราสามารถทำได้ง่ายๆ ถ้าทุกคนช่วยกัน โลกของเราก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้น